น่าสงสารจังเลยนะ
โอ้พวกบาทหลวงน่ะเหรอ ใช่ไหม
ท่านพอจะช่วยนางหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวข้าขอดูอาการนางหน่อยนะเป็นอะไร
ขอบคุณมากค่ะพระเจ้า
รบกวนหลบ ตั้งพี่ทีนะ อย่ารบกวนการทำอ่ะ
สเตอร์
อ๋อ
ท่านเชื่อในเรื่องพระเจ้าหรือเปล่าเซกเตอร์
เออข้าไม่แน่ใจเลยค่ะ
ดู ดูชายคนนี้ไว้ดีๆนะ
เออข้าถามหน่อยสิเขาเป็นอะไรเนี่ยร่างกายก็มาดูไม่มีบาดแผลอะไรเนี่ย
เออนางน่าจะเป็นลมลมพับไปนะคะ
อืม
ไม่ได้กินเหรอ
อาจจะไม่ได้ทานข้าว
โอ้โห
ได้เถอะ
เออ
ท่านระวังแบบนี้แล้วถ้าผู้ข้าไม่ได้ผ่านมานี่
เออ
ทำยังไงล่ะ
อ๋อ
โอ้ยเข็มกระตุ้น เออ เจ้ามีเข็มกระตุ้นมั้งเนี่ยฮะเจ้ามีหรือเปล่าน้องเล็ก
โอ้ไม่มีอ่ะ
แล้วเจ้าล่ะ
ไม่ ไม่มี
แล้วท่านสุภาพบุรุษด้านหลังคนสุดท้ายนู่นมีไหม
ช่างน่าเสียดายที่ข้าไม่ได้พกไว้
อืม เหลือแค่วิธีเดียวสินะงั้น
ถ้าของต้องแบบนั้นแล้วก็ห่างๆกันหน่อยนะไปละ
ถอยหลังมาหน่อยอะท่านหญิง
พวกท่านเป็นใครกันล่ะเนี่ยข้าไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อข้าหรือ
ใช่
อ๋อข้าเพิ่งผ่านมาแถวนี้นะ
อ๋องั้นเหรอ เป็นใครมาจากที่ไหนเหรอครับพอจะเล่าสู่กันฟังได้ไหม
อ๋อ พอดีเรามา ทำภารกิจบางอย่างนะคะ
โอ้ ภารกิจ ของ ผู้ใดล่ะนั่น
อ๋อโอ้
เป็นภารกิจแบบไหนล่ะครับคุณผู้หญิง
รีบวิ่งออกมารีบวิ่งออกมา
อ๋อ
หรือเปล่า
โอ้ยพลังแห่งพระเทพเจ้ามอบให้ข้านี่มันดีจริงๆเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
อืม พวกข้าเองก็เป็นนักแสวงบุญเหมือนกันแต่ไม่ได้ชอบอะไรที่อยู่กับวาเลนไทน์นักหรอก แค่ความเห็นไม่ตรงกันนะ
อ๋อ อย่างน้อยท่านก็มีศรัทธา
อืมใช่เออเจ็บมือจังเลย
ให้
มามาก่อนนะ
เพื่อนท่านนั่งพักสักครึ่งชั่วโมงอะนะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ร่างกายนางไม่สามารถครึ่งม้าได้อะนะ ต้องนั่งพักครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวข้าจะดูแลนางเอง ขอบคุณพวกท่านมากนะคะ
อ่า ไหนท่านลองเล่าที่ท่านมาจากไหนอ่ะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่พวกพี่ๆอ้วได้ช่วยชีวิตไว้อะนะ
อ๋อ
เออ
พอดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ไม่เป็นไร
อ๋อได้ทาง
อ๋อ โจนเธอโอเคใช่ไหม
เออโอเคดีรู้สึกดีขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณสวรรค์
ไหนท่านลองรบกวนเล่าเรื่องของท่านให้พวกอัวฟังหน่อยสิ
อืม
อ๋อ พวกเรามาจากนครวาติกันนะคะ
อืมวาติกันเหรอ
มาแสวงบุญเหมือนพวกท่านนั่นแหละค่ะ
เอ้ยข้ามาคนละที่พวกเขาน่ะสิโอ้เดี๋ยวนะเจ้าแจ็คเอ้ยเออกลับไปก่อน
อ๋อขอบคุณท่านมากนะคะ
อืมเผอิญว่า
ขอบคุณพวกท่านมากนะคะ
ข้าก็แสวงบุญเหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละอย่างกับพวกเขาน่ะเลยไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่คนที่นั่นก็เลยจะจ้องจะยิงพวกข้าน่ะเพียงเพราะข้าไม่นับถือพระเจ้าองค์เดียวพวกเขานะช่างน่าเวทนายิ่งนักเอ้ยพระเจ้าของพวกเรามีอยู่หลายองค์ครับพูดถูกไหม
อ่ะ
มีให้เลือกมากมายสำหรับข้านะ
อ่ะ ยังไงพวกข้าต้องขอขอบคุณพวกท่านมากนะคะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
หากไม่ได้ท่านช่วยแล้วก็เธอน่าจะแย่เลย
ข้าดีใจเหมือนกันนะที่เห็นนักแสวงบุญรอดชีวิตนะดินแดนนี้โหดร้ายเป็นบ้า
ข้าเห็นด้วยเลยค่ะ
เจ้าเป็นนักแสวงบุญฝึกหัดเหรอ
อ๋อ พวกเราทั้งคู่นะคะ
ที่ไหนเหรอ
อ่า เราตอนนี้เราประจำอยู่ที่วาเลนไทน์นะคะ
โอ้เจ้าคงไม่ยิงข้าเหมือนพวกเขาใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ พวกเราไม่ถนัดอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
ก็เห็นเมื่อก่อนก็มีแพ่แม่ชีเหมือนพวกเจ้านี่แหละปากก็พูดอย่างนี้แต่พอถึงเวลาพวกเขาเอาปืนจ่อด้านหลังข้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
คง
มัน
ไม่ใช่กระมังแบบนั้นหรอกมั้งคะ
ก็ ถ้าไม่ใช่ข้าก็ยินดีที่ได้ช่วยเหลือลูกหลานของพระเจ้าเหมือนกันนะข้ายินดีอย่างนั้นน่ะ อย่างน้อยๆก็ พวกเจ้าก็เป็นคนดีข้าขอตัวกันก่อนล่ะข้าขอไปทำแผลก่อน
อ่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ขอบคุณพวกท่านมากๆค่ะ
ก็จะไปบอกใครก็เราพวกข้าช่วยเพราะฝั่งนั้นก็ไม่ถูกกับพวกข้าพอสมควรเลยล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าข้าเป็นอย่างนั้นข้าเป็นอย่างนี้กันบ้างล่ะก็เสียใจนะ
อ๋อ
อ๋อ
รับทราบค่ะ
อืม
พวกเราคงจะไม่พูดเช่นนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดแน่นอนค่ะ
ขอบคุณท่านหญิงทั้งสองมากเลยที่ทำอย่างนั้นนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกท่านดูเป็นซิสเตอร์ที่บริสุทธิ์แล้วก็น่าเชื่อถือได้นะงั้นไว้เจอกันนะท่าน
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองค่ะ
เช่นกันนะ
ขอให้พระเจ้าคุ้มครองและเป็นวันที่ดีค่ะ
พวกท่านก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
อ่ะไปเถอะโจนส์ไปพักตรงนู้น
อืม
<laughs>
อดใจไม่ไหวอะนะ
หูแสบเป็นบ้า
อ่าอะไรเฮนริจะหาว่าข้าชั่วร้ายหรือ
ข้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น ข้าหมายถึงคำว่าพระเจ้าอวยพร
แล้วเกือบคุมไม่อยู่แล้วเมื่อกี้
แถลงเป็นบ้า
ได้ยินพระเจ้าบ่อยๆไม่ดีเลยนะ
เอออย่างน้อยก็หลอกใช้พวกนางได้อยู่นะท่าทางต้องมีความแตกซะก่อนโอ้ใครมา